รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยลีลาวดีฮอลิเดย์ ลีลาที่เป็นตัวคุณ Image Holiday แล้วคุณจะรักเรา
วันหยุดวันนี้เราจะเปลี่ยนความคิดของเมืองชายหาดที่อาจดูธรรมดาในสายตาใครหลายคน เพื่อพาไปพบกับมุมที่มีสีสัน เป็นการรวมเอาของดีสี่จังหวัดภาคตะวันออก มารวมไว้ที่นี่กับงานเทศกาลสีสันตะวันออกครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ริมชายหาดจอมเทียนพัทยาครับ อยู่บิ๊กอีเวนต์ใหญ่เลยฮะสีสันตะวันออกครับ ที่รวมของดีๆ ของสี่จังหวัดภาคตะวันออกไว้ที่นี่ครับ ตอนนี้ขบวนขับพาเหรดกำลังจะมาครับ เดี๋ยวรอชมกันครับ
นี่ครับวันนี้ครับมีการถ่ายทำรายการด้วย โอ้ กล้องติดอยู่นะครับนั่นก็คือรายการลีลาฮอลิเดย์ฮะวันนี้
และนี่คือแขกคนพิเศษของเราวันนี้ครับ ที่จะมาร่วมเปิดประสบการณ์ใหม่ในลีลาแบบของเธอ คุณหมิงอรินมาศเรามาดูกันครับว่าวันนี้เราจะพาคุณหมิงไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง แต่ที่สำคัญเราจะพาเธอไปเที่ยวชมบรรยากาศงานเทศกาลสีสันตะวันออก ที่น่าตื่นตาตื่นใจ ห้ามพลาดเด็ดขาดสำหรับลีลาฮอลิเดย์วันนี้ครับ
เป็นไงเมื่อกี้พาเลท
ไม่ว่าจะเป็นการช้อปปิ้งจะมีที่ไหนช้อปปิ้งได้ริมชายหาดเลียบชายหาดแบบนี้
สนุกมากเลยค่ะ เพราะว่าไม่รู้เลยว่าตัวเองจะได้มามีส่วนร่วมในพาเหรดด้วย
เจ๋งมากเจ๋งเนาะเห็นนั่งรถโบราณมา
แล้วก็ของเต็มเยอะขนาดนี้ด้วยนะครับ
เพราะว่า
ใช่แล้วค่ะ
คันมาเริ่มเลย
อยู่ต้นๆขบวนเลยอะค่ะแล้ว
สี่วันเต็มตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง
ใช่ไหม
ก็เห็นรถที่นั่งเนี่ยไม่เคยเห็นเลย
วันที่ยี่สิบหกพฤษภาคมค่ะ
แล้วเขาจะมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับ
นะพี่เอกคือมันเป็นรถหายากใช่ไหมคะ
รถโบราณแล้วก็คันใหญ่แล้วก็ดูแลยากมากพระกรุณามาร่วมงาน
สำหรับผู้ประกอบการภาคตะวันออกเอาโปรโมชั่นแบบดีๆเลยนะมาให้กับนักท่องเที่ยวทุกคนนะซื้อห้องพัก
โอ้โหน่ารักมากเลย
งานสนุกมากเนาะ
หนึ่งห้อง รับฟรี
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับการเปิดงานเทศกาลท่องเที่ยวสีสัน
ปีนี้มางานอลังการใหญ่ขึ้นอยู่ที่หาดจอมเทียนนี้ก็เลยต้องการจับ
ค่ะ และในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญทุกท่าน
เนี่ยเราอยู่ในงานสีสันตะวันออกครั้งที่หกคุณผู้ชมครับเราอยู่ครั้งที่หกแล้วนะฮะนี่ดูชายหาดจอมเทียนจะพาน้องหนิงเดินชม
ค่ะ ค่ะ โอ
เที่ย้วนะครับชมเที่ยวงานสวยๆข้างหลังแล้วก็คนมาเต็มเลยวันนี้นะครับ
ค่ะ
ตื่นเต้นมา
ชอบมากเพราะว่าจริงๆแล้วมาตั้งแต่ตอนกลางวันเห็น ร้านค้าเยอะมากนะคะเห็นบอกว่ารวมกันสี่จังหวัดเลยใช่ไหมคะที่มาเปิดกัน
ใช่ สี่จังหวัดมีชลบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราด
โอ้เยอะมากเลยถ้าใครพลาดงานนี้หนึ่งต้องขอบอกพลาดจริงๆนะ
ใช่ไหมเราพาคนสวยไปเดินตลาดดีกว่าช็อปชิมริมทะเลครับคุณผู้ชมฮะเชิญฮะ
อืม เอาได้เลยไปเลยดีกว่าค่ะ หิวแล้วค่ะ <laughs> ชอบอันนั้นน่ะอะ
ควาย
ใช่เหรอคะ
<laughs> ควายค่ะควาย
หมิงว่ามันเหมือนหมูนะ วันนี้ค่ะจากหกปีที่ผ่านมามีอะไรแตกต่างกันบ้างไหมคะ
ค่ะ ปีนี้เป็นปีพิเศษเห็นด้านซ้ายนี่เรามีโคมไฟเป็นปีแรกครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่เพราะว่าเมื่อกี้เห็นเป็นรูปรูปต่างๆเยอะมากเลย
ครับ นี่เราเรามีส่งจากทั่วประเทศมาเลยนะครับจากทุกสถาบันเลย
ค่ะ อ๋อคืออันนี้คือแข่งกันเหรอคะ
ก็ส่งแบบมา แข่งกัน
ด้วยประสบการณ์ชีวิตผมที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ทำให้ผมเป็นคนพิถีพิถันและปราณีตที่จะเลือกสิ่งต่างๆให้กับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน โดยเฉพาะเรื่องของการพักผ่อน กินไม่ใช่แค่อิ่ม เที่ยวไม่ใช่แค่ถึง ทุกสิ่งอยู่ที่การเลือก ผมเลือกมาตลอดชีวิต วันนี้ ผมเลือกที่จะเดินทางไปกับลีลาวดีฮอลิเดย์
ลีลาที่เป็นตัวคุณ เพราะโลกใบนี้ไม่ได้กว้างใหญ่ แต่มีอะไรให้คุณค้นหาได้อีกมากมาย พบประสบการณ์แปลกใหม่ในทุกเส้นทาง กับเรา Image คุณ Image Holiday ศูนย์ สอง หก หก หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แล้วคุณจะรักเรา
ไปแล้วครับพ่อ โตขึ้นผมจะพาพ่อไปเที่ยวเมืองนอกครับ
เราจะพาพ่อไปเที่ยวประเทศไหนเหรอ
ยุโรปอเมริกา
พ่อครับ
เพราะสิ่งที่ต้องการอาจเป็นช่วงเวลาสั้นๆ อิลิท ฮอลิเดย์ ดูแลกันและกัน โทร ศูนย์ สอง หก หก หนึ่ง เก้า สาม เก้า เก้า
อาชีพคนทำ magazine อย่างผมทำให้ผมได้มีโอกาสได้เดินทางไปรอบโลก ได้พบได้เห็นสิ่งต่างๆมากมาย ผมเลือกที่จะดีไซน์ชีวิตตัวเอง เลือกที่จะทำลองทำสิ่งใหม่ๆให้กับลีลาของชีวิตลีลาวดีฮอลิเดย์ทำให้ลีลาการใช้ชีวิตของผมเต็มไปด้วยความสุข
เลือกใช้รสนิยมบนโลกกว้างกับลีลาวดีฮอลิเดย์ ลีลาที่เป็นตัวคุณ